สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องออกกำลังกาย ฟิตกาย x600 กันนะครับ
ท่าที่ 1 บริหารช่วงแขนนะคะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 บริหารช่วงหลังนะคะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 บริหารช่วงอกนะคะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าที่ 4 บริหารทุกส่วนเลยนะคะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าที่ 5 บริหารช่วงหน้าท้องนะคะ ใครที่ต้องการมีซิกแพคเนี่ยสามารถออกตามกันได้เลยค่ะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ ท่าที่ 6 บริหารช่วงต้นขาทั้งสองข้าง และต้นแขนทั้งสองข้าง กับส่วนลำตัวค่ะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ ท่าที่ 7 บริหารช่วงอกและไหล่ และช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณช่วงแขนนะคะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าที่ 8 บริหารกล้ามเนื้อขาและเอว ใครที่ต้องการกระชับช่วงขาและช่วงเอวทำท่านี้ตามกันได้เลยค่ะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ ท่าที่ 9 บริหารช่วงต้นขา ใครที่ต้องการลดต้นขาทำท่านี้ตามกันได้เลยค่ะ ทำประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ